คนรู้หรือ,อยังวงการม o t ต g p จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับหลังจากนี้จะไม่มีใครบอกว่ารถอย่างเดียวก็พอได้อีกแล้วพอปี2027เขาจะมีกฎที่เรียกว่า Moto GP Technical r e g u l a t i o n ซึ่งจะเปลี่ยนทุกอย่างในสนามไปตลอดกาลจุดประสงค์ของกฎนี้คือทำให้การแข่งขันปลอดภัยขึ้น ยั่งยืนขึ้นและที่สำคัญมันขึ้นกว่าเดิมอีกสิบเท่ามาที่ประเด็นแรกเลยคือเรื่องหัวใจหลักของรถเครื่องยนต์จะถูกลดขนาดลงจาก1000 cc, 1 0 0 0ซีเหลือ8 5 0ซีแล้วก็ขนาดกระบอกสูบก็ลดลงด้วยนะครับจาก81มิลิเมตรเหลือ75มิิเมตรถามว่าทำไมต้องลดก็เพราะอยากให้ความเร็วสูงสุด ลดลงหน่อยจะได้แข่งขันกันแบบใกล้ชิดและปลอดภัยขึ้นที่สำคัญคือจำนวนเครื่องยนต์ที่ใช้ในฤดูกาลจะลดลงด้วยจาก7เหลือหเครื่องโหต้องบริหารจัดการกันดีๆเลยนะครับเนี่ยนี่คือเรื่องที่โคตรลำ้ำตั้งแต่ปี2027เป็นต้นไปรถทุกคันใน MotoGP จะใช้เชื้อเพลิงแบบย,ยั่งยืน1 0 0ย้อนกลับไปในปี2024 เขาก็เริ่มใช้ไปแล้ว40%และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจนเต็มร้อยในปี2027นี่แสดงให้เห็นว่า MotoGP เขาไม่ได้มาแค่แข่งรถเร็วๆแต่เขาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเจ๋งสุดๆมาถึงเรื่องที่ทำให้การแข่งขันมันขึ้นแฟริกนนหน้าของรถจะแคบลง50มิลิเมตรและส่วนจมูก ก็จะถูกดันไปข้างหลัง50มิลิเมตรด้วยเช่นกันการเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยลดผลกระทบของอากาศพลศาสตร์ทำให้รถที่ตามหลังสามารถเบรกและเข้าโค้งได้ง่ายขึ้นที่เด็ดกว่านั้นคืออุปกรณ์ไฮเทคที่เคยช่วยนักแข่งจะถูกแบนหมดทั้งดั้ยไฮดดีไว้อุปกรณ์ปรับความสูงของรถและโฮชดีไวอุปกรณ์ช่วยออกตัวนับจากนี้ใครเก่งจริงใครมีทักษะดีจริง จะเป็นผู้ชนะและนี่คือไม้เด็ดของกฎใหม่หลังจากการแข่งขันจบลงในแต่ละช่วงทุกทีมจะสามารถเข้าถึงข้อมูล GPS ของนักแข่งทุกคนได้โอ้โห oh มันเหมือนเราได้ดูไพ่เด็ดในมือของคู่แข่งทั้งหมดได้ นี่คือเรื่องดีๆสำหรับทีมเล็กๆที่มีงบประมาณจำกัดเพราะพวกเขาจะได้เอาข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์เพื่อพัฒนารถของตนเองให้สู้กับทีมใหญ่ได้ง่ายขึ้นความลับไม่มีต่อไ